จริงหรือมั่ว CP ALL ดีลตัวลิซ่าBLACKPINK ร่วมงาน ค่าตัวพุ่งปรี๊ดจนอึ้ง กลายเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกโซเชียล เมื่อล่าสุดวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีข่าวลือออกมาว่า ขณะนี้ CP ALL ได้เซ็นสัญญากับลิซ่าBLACKPINK แล้ว ที่เหลือคือการถ่ายทำโฆษณาต่อไป และค่าตัวในครั้งนี้สูงปรี๊ดถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว และล่าสุดวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้อมูลจากเดอะสแตนดาร์ดได้เผยว่ายังไม่ทราบในประเด็นดังกล่าว สำหรับลิซ่า เป็นแรปเปอร์นักร้องและนักเต้นชาวไทย ซึ่งทำงานหลักในประเทศเกาหลีใต้ เป็นสมาชิกของ BLACKPINK Girl Group เกาหลีใต้ สังกัด วาย จี Entertainment ลิซ่าเปิดตัวเป็นศิลปินเดี่ยวกับซิงเกิลอัลบั้มชื่อ ลลิสา ในเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อัลบั้มเปิดตัวที่อันดับหนึ่งบนแกออนอัลบั้มชาร์ต และขายได้มากกว่า เจ็ดแสน ชุดในสัปดาห์แรก ทำให้เธอเป็นศิลปินหญิงเคป๊อปคนแรกที่ทำได้ มิวสิกวิดีโอเพลงชื่อเดียวกับอัลบั้ม ใน YouTube มีผู้ชมมากกว่า เจ็ดสิบสามจุดหก ล้านครั้งในวันแรก ทำลายสถิติมิวสิกวิดีโอของศิลปินเดี่ยวที่มีผู้ชมมากที่สุดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง